บทนี้ยายกับหลานแก่กันได้คนละคอเกี่ยก้อนดันกับกอไก่ละลอนกึกกากามคำวิกีบุบ บุไคกุกุ ไม่คันข้าม กือกาและเรียกความหิง แง่งามภากะไกกวัสดีกากุคุยินดีก็ละกุ ภากาภาคีขึ้นประกบคือกาปีกิหกบกิห้าเรียนละครยาคิกากุคุ พร้อมแล้วแล้วก็ไปกันกันเลยค่ะ โอม กำบ่ายอย่าลืม ไปเป็นเพื่อคุณยายนะลูก เกี่ยคุณแม่เกือน ก่อนจะออกกลับบ้าน ไปกับคุณพ่อเพื่อคือต้นไม้ มาปลูกในกวนหลังบ้านครับผม ผมได้คำหนัก แน่น เพื่อให้คุณแม่วาไก่และย้ำเกลือกับตัวเองว่า ผมก็ ไป เป็นเพื่อคุณยายนะอย่างแน่นอน ไม่เปลี่ยนไก่แก่ความเป็นจริงแล้วไก่ ไก่ของผมก็แกว่งอยู่เหมือนกัน วันนี้เป็นวันเก่าวันหยุดกุกับดา ทุกคนก็มีกิจกรรมกระบาย กระบายเพิ่ม เพื่อเพิ่มพูนไก่ ความกุกุ กาย กุไข่กลุ่มเพื่อของผม กลกะมณะหมาย ให้ไปก่อนนอนนอนเรียกกุบอล ขึ้นเป็นเรียบเบิกกิธรรมดา ขอกลุ่มผมที่กะแนะนำ กิ่งดีๆให้แก่กัน และนำ ปฏิบัติด้วยครับที่เคยทำก็ มีการรวมกลุ่มไป ปฏิบัติธรรม ขี่จักรยานร่วมรณรงค์การใช้พลังงานอย่างประหยัดว่าอะไรก็ว่าตามครับ แต่ครั้งนี้ผมได้ปฏิเสธ เพราะผมมีคุณยายที่เคารพรักเพียงคนเดียววันเสาร์ตอนบ่ายคุณยายกลับไปกรมการแสดงที่ละครแห่งชาติจะให้ไปคนเดียวก็เกรงว่าคุณยายจะแลเหลียวเปล่าเปลี่ยวเอกากะห่างซ้ายและขวาก็ว้าเหว่ไกล ผมปล่อยให้คุณยายตกอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้หรอกครับผมจึงเต็มใจที่จะไปเป็นเพื่อน